ทาร์ซานเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อ
ครับ
ครับ ทาร์ซานอยากไปหาพ่อใช่ไหม และทาร์ซานสงสารพี่แฟรงค์ไหม พรุ่งนี้พี่แฟรงค์ต้องไปหาหมอ พี่แฟรงค์จะฝากน้องทาร์ซานอยู่กับพี่วัดกับพี่นัน โอเคไหม
ไม่
ทาร์ซานก็อยู่กับพี่ก็กินดีอยู่ดีนอนสบายนี่ เดี๋ยวฝนก็ตกทาร์ซาน พี่แฟรงค์เข้าใจนะว่าทาร์ซานคิดถึงพ่อ แต่ทาร์ซานก็ต้องสงสารพี่แฟรงค์บ้างสิ วันนี้พี่แฟรงค์ก็ไปโรงพยาบาลมาเนี่ยทาร์ซานรู้อะไรเปล่าพี่แฟรงค์ปวดท้องมาก
ตาตานรู้ตาตานบอกพี่วัดแล้ว
ทาร์ซานรู้ทาร์ซานบอกพี่วัดแล้ว แล้วทาร์ซานอ่ะ วิ่งออกมาดึกๆดื่นๆแบบนี้ได้ยังไง เกิดทาร์ซานเป็นอะไรขึ้นมา พี่แฟรงค์อ่ะถูกตำรวจจับรู้ไหม ทาร์ซานอย่าทำแบบนี้อีกได้เปล่า พี่ไม่อยากเห็นทาร์ซานเป็นเด็กดื้อเลย พี่อยากให้น้องทาร์ซานเป็นเด็กดี วันนั้นน่ะน้องทาร์ซานไม่สบายจำไม่ได้หรอที่สลบอ่ะ แล้วก็ไข้ขึ้นอ่ะ
ลูก
เนี่ยเห็นไหมทาร์ซานไม่นอน น้องดอกไม้ก็ไม่นอน ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่ FC ทุกคนเลยนะครับทุกคน เนี่ยตอนนี้ผมเนี่ยงัวเงียมาก เพราะว่าตอนนี้น่าจะประมาณ5 ทุ่มกว่าแล้วนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็หลับกันหมดแล้วนะ ผมก็หลับกันอยู่กับน้องดอกไม้ในห้องนะ ดูพี่พิน
สวัสดีค่ะ
ทำไมง่วงไหมคืนนี้ คืนนี้น้องดอกไม้ไม่ง่วงนะทุกคนตอนนี้เนี่ยดึกมากๆเลยนะครับ และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะ อยู่ๆเนี่ยน้องทาซานก็หนีออกจากบ้านนะทุกคน ผมก็เลยเห็นน้องๆว่าหลับกันหมดแล้ว ผมก็เลยไม่อยากจะเรียกสักคนเลยนะ ทั้งน้องวัดน้องนันน้องใหม่หลับกันหมดแล้วตอนเนี้ยมีน้องดอกไม้คนเดียวนะ ที่ผมให้เล่นโทรศัพท์เครื่องที่ผมจะถ่ายเนี่ย น้องก็ไม่ยอมนอนนะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมคงจะต้องปรับพฤติกรรมน้อง
นะ
ไม่ให้เล่นโทรศัพท์แล้วทุกคน และตอนเนี้ยต้องเดินตามหาน้องทาซานด้วย
นะมาเนี่ย
อะไร
นะมา
เดี๋ยวกลับไปนอนนะรู้เปล่า เดี๋ยวไปหาพี่ทาซานคือน้องทาซานเนี่ยไม่อยู่บ้านทุกคน และช่วงเนี้ยผมบอกพี่ FC ก่อนนะ ผมจะไม่ได้ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องไปหาหมอนะ เพราะว่าผมมีอาการที่ปวดท้องอย่างรุนแรงนะทุกคน ผมอาจจะต้องมีการส่องกล้อง อาจจะต้องพักฟื้นตัวอีกหลายวันนะทุกคน ถ้ายังไงก็ผมไม่ได้ถ่ายคลิปว่าต้องขอโทษขออภัยด้วยนะ คืนเนี้ยผมต้องจริง ๆ คืนพรุ่งนี้เช้าผมอาจจะต้องไปเดินทางไปส่องกล้องแล้วแต่คืนนี้น้องทาซานหายเนี่ยทุกคน ผมก็อดเป็นห่วงน้องไม่ได้ ผมต้องรีบไปตามหานะ น้องดอกไม้ก็ไม่นอนสักทีจะเที่ยงคืนจะตี 1กันอยู่แล้ว ไม่นอนทุกคนถ้ายังไงก็เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตามหานู่นดูนะเผื่อเจอน้องไปอยู่ในป่าทุกคนไปกันดีกว่าไป
น้อง
ไปหากับพี่นะ
นะมา
ไป ดอกไม้รอพี่ก่อนดอกไม้ คนเห็นปะเดินผ่านซอยนี้หมาก็ เอาอะไร ดอกไม้อย่าชี้อะไรกลางคืนมั่วซั่วนะ เขาหลับเขานอนกันหมดแล้วอ่ะ ดอกไม้เห็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ฮะ
เห็นอะไร
ไม่
คูบเจียตาจะหยาบอ่ะ
มา
คูบเจียตาจะหยาบบ่
มา ยังไม่รอ
อะไรชี้อะไร
ไม่รอ
ไหน
มา
เจียบ่
มา มา
ยังมึนนะเจียเดินในจื้อกระเจ้าวี
ไม่รู้
อะไร น้องดอกไม้ อย่าทำให้พี่กลัวสิอะไร ไหน ใครชี้อะไรใคร ทุกคนอยู่ๆน้องดอกไม้ก็ชี้เลยก็ไม่รู้ว่ะ ดึกขนาดนี้น้องทาซานก็โอ้ ชอบทำให้ผมเครียดว่ะทุกคน เนี่ย คนป่าก็จะเป็นแบบนี้แหละจะไม่ค่อยอยู่นิ่งจะ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ไม่รู้ว่าไปทางไหนเนี่ยมันมีสองทางเนี่ยซ้ายกับขวา อะไร จัวไปเฮป่ะ อะไรอะไร จะได้ไปเฮโกยาบะ ขายดอกไม้ ทาซาน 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 โอ้โหทาซานทำไมหนีพี่ออกมาดึกๆดื่นๆแบบนี้เล่า พี่ง่วงนอนจะตายรู้ป่ะเนี่ย ทาซานเป็นไร น้องทาซานเป็นไร เดซินอนนะป้าทาซานเป็นไร อะไรนะ คิดถึงพ่อ ทุกคนตอนนี้น้องทาซานเอาแล้วไง น้องเริ่มไอ้นี้ผมละ เริ่มงอแงกับผมละ เนี่ยผมมีเหตุผลก็เพราะแบบเนี้ยผมถึงแบบไม่ค่อยอยากเอาพวกคนป่าเนี่ยเขามาอยู่บ้านอะไรแบบนี้นะครับ กลางคืนเนี่ยเขาสร้างความเดือดร้อนให้เราจริงนะ เราง่วงนอนอะไรแบบเนี้ยเขาก็หนีออกมาถ้าเกิดอะไรขึ้นมาผมก็ต้องรับผิดชอบเนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยเขาจะหนีไปหาพ่อเขาเนี่ย พูดสิทาซาน เป็นไรอ่ะ ฮะ ไปไม่ไหว เจ็บท้อง เป็นไรเจ็บท้องอ่ะทาซาน ทาซานคิดถึงพ่อแล้วก็อย่างงอแงแบบนี้สิ เดี๋ยวพี่กลับไปส่ง วันนั้นอ่ะทาซานไม่สบายพี่ก็เลยเอามาอยู่บ้าน ทาซานไม่ได้เป็นอะไรนะพี่รู้ทาซานจะแกล้งเพื่อจะกลับไปหาพ่อเนี่ย ใช่ไหม ทาซานอย่ามาเป็นเด็กแบบนี้สิ โอเคไหม พี่แฟรงค์เลี้ยงดูทาซานมานะ คน ตอนนี้ก็ น้องมีรถขับผ่านมานะตีหนึ่งอะ
มา
โอเครถมา มีรถขับผ่านด้วยนะ ทาซานลุกขึ้นเลยกลับบ้านไหม นะป้านะป้าซาเลโคช่วงนี้เนี่ยก็เลขึ้นนะป้า บ้ามาซาอื้อก่อน เนี่ยรองเท้าก็ซื้อให้
ตาบ้าน
ฮะ
ตาบ้าน
พูดกับพี่สิเป็นไร
ตาบ้าน
พูดดีๆนะป้ามาซาอื้อผู้ชายนะป้ามาซาอื้อก่อน
ตาบ้าน ตาบ้านนะ
จะกลับบ้าน กลับบ้านที่ไหน
ตามตาพ่อ
ไม่ต้องกลับไปหาพ่อ น้องทาซานรู้ไหมตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะ ทาซานตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้ว พี่แฟรงค์ง่วงนอนนะน้องเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แฟรงค์ต้องไปส่องกล้องอีก พี่แฟรงค์ก็ไม่สบายด้วย
โอเค
พี่แฟรงค์ปวดท้องเจ็บท้องมากทาซานอย่างนี้เงากับพี่ได้ไหม เดี๋ยวไอ้พี่แฟรงค์ว่างเนี่ยเดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพาไปส่งป่านะ โอเคไหมกลับบ้านกันไหม
ตา
กลับบ้านนะ
ตา
นะป้ามาจากผู้ชาป่ะไปกลับบ้านกลับไปนอนนะป้ามาจากคือเหลือคือขอจนรุ่นนี่ นั่นหรอทีไปกลับบ้านทาซาน
มา มา
ไปทาซาน ไปไหนทาซาน
ตาบ้าน
กลับบ้านที่ไหนแล้วไปนอนบ้านพี่แฟรงก์ก่อน
อ๋อ ตาบ้านไม่ใช่เหรอ
นี่ทางบ้านเราอยู่ทางนี้ นี่อยู่นี่ คือเลยยีลูนี่หม้อ ไปเร็วทาซานไปดอกไม้ ทาซานโอ้โห ทาซาน ดูทุกคนทาซานวิ่งไปนู่นละ ทาซาน เรียกพี่โป้จ้ะ ทาซาน
นะ
ทาซานจะไปไหน มาคุยกับพี่แฟรงก์ก่อนเร็ว มาเร็ว ทาซานจะไปไหน
พี่แกงตาบ้าน
อะไรนะ
พี่แกงตาบ้านใช่เหรอ
ใช่จะพากลับบ้านแล้วทาซานวิ่งไปไหน ไม่ใช่กลับบ้านพี่แฟรงค์สิ ใช่กลับบ้านพี่แฟรงค์ เนี่ยทาซานจะเดินออกมาไปป่าทำไมพ่อน้องทาซานไม่ได้อยู่ใกล้ๆแถวนี้ ต้องขี่รถไปอีก ดอกไม้ไปคุยกับ
มา
พี่ทาซานดิ บอกว่ากลับไปนอนกันดีกว่า
ในทางกลับบ้านอันนี้มั้ย
ใช่ทางกลับบ้านทางนี้ทาซาน
อ๋อ ดาโด
ไปไหนทาซาน กลับบ้าน อะไรนะ
ไปหาพ่อ
ไม่ต้องไปหาพ่อทาซานมาอยู่กับพี่น้อง โหทุกคนเนี่ยเห็นไหม ว่าผมเนี่ยทุกคนบอกว่าน้องทาซานเนี่ยน่ารักมากน้องทาซานเนี่ยน่ารักมากน้องทาซานเป็นเด็กดี บางทีผมก็อยากให้ทุกคนเห็นเนี่ยมุมเนี้ยมุมที่น้องทาซานเนี่ยดื้อกับผมมากทุกคนละเที่ยงคืนแบบเนี้ยทุกคนคิดดูดิน้องจะให้ผมเนี่ยขี่รถอะ ไปส่งพ่อเขาอะดูดิก็วิ่งแอบผมทาซาน เหมือนจะไม่กลับบ้านกับผมเลยอะ ทาซาน อย่ามาเล่นแอบกันแบบนี้นะกลางคืนอะ ทาซาน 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 น้องทาซาน มาคุยกับพี่แฟรงค์เร็ว พี่รู้ว่าทาซานอยู่ข้างหลัง เอ้าทาซานไปนู่นได้ไงวะ อะไรทาซาน
ตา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 พ่อ
ทาซานอย่างงี่เง่าสิ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แฟรงค์พากลับเลยเดี๋ยวมาลืนพี่แฟรงค์พากลับได้ไหมพรุ่งนี้พี่แฟรงค์ต้องไปหาหมอ พี่แฟรงค์ปวดท้องมากเลย
อันนี้กลับบ้าน
นี่โหจุ้ง ช่วงนี้คอ ทาซาน
นะ
คู่คลิป ทาซาน
ตาตาพ่อ
โอ้ยทาซานทุกคนดูทาซานงี่เง่ากับผมมากๆเลยหนึ่งเดี๋ยวก็หมากัดนะ เดี๋ยวมันก็หมากัด เนี่ยเดี๋ยวก็หมากัดทาซาน เขาหลับเขานอนกันหมดละ เที่ยงคืนทาซานงี่เง่าอะไรขนาดนี้เนี่ย ดอกไม้ก็ไม่นอน เพราะน้องดอกไม้หลับไปแล้วเหลือแต่ทาซานนี่แหละ งี่เง่าจัดเลยทุกคนดูดิ โอ้ต้องเดินตามแบบนี้ผมไม่ไหวจริงๆนะทุกคนนะ ถ้าผมทนไม่ไหวผมว่าผมก็ต้องปล่อยทาซานแหละ ผมปล่อยแล้วผมกลับไปนอนเอาแรงดีกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็ต้องไปส่องกล้องที่โรงพยาบาลนะครับ ผมต้องมาดูแลอะไรก็ไม่รู้อะกับเหตุการณ์แบบเนี้ย ผมต้องมาเจอแบบนี้ผมหนักใจจริงๆ หนักใจนะทุกคนเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย ยิ่งน้องทาซานทำแบบนี้ผมหงุดหงิดเนี่ย ทาซานพี่จะไม่เดินตามแล้วนะ พี่จะคุยกับทาซานเป็นครั้งสุดท้ายละ เดี๋ยวพี่จะกลับไปส่งทาซานแน่นอน ถ้าทาซานเป็นเด็กงี่เง่าขนาดเนี้ย ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดยังไงกับทาซานทาซาน มานั่งตรงนี้เร็วมาคุยกับพี่แฟรงค์ให้รู้เรื่องดิ เร็วทาซาน ทาซานมาอยู่ในการดูแลของพี่แฟรงค์เนี่ย ดูหมาแม่งก็เห่าอะไรของมันวะ ดึกๆขนาดนี้หมาเห่าผมไม่แปลกใจทาซาน
นะ
ทาซานเป็นอะไรอ่ะ ฮะ
ไปหาพ่อ
ไปหาพ่อ ครับทาซานอยากไปหาพ่อใช่ไหม แล้วทาซานสงสารพี่แฟรงค์ไหม พรุ่งนี้พี่แฟรงค์ต้องไปหาหมอพี่แฟรงค์จะฝากน้องทาซานอยู่กับพี่วัดกับพี่นัน โอเคไหม
ไม่
ทาซานก็อยู่กับพี่ก็กิน ดีอยู่ดีนอนสบายนี่เดี๋ยวฝนก็ตกทาซานพี่แฟรงค์เข้าใจนะว่าทาซานคิดถึงพ่อ แต่ทาซานก็ต้องสงสารพี่แฟรงค์บ้างสิ วันนี้พี่แฟรงค์ก็ไปโรงพยาบาลมาเนี่ยทาซานรู้อะไรเปล่าพี่แฟรงค์ปวดท้องมาก
แต่ตานจูแต่ตานบอกพี่วัดแล้ว
ทาซานรู้ทาซานบอกพี่วัดแล้วแล้วทาซานอ่ะ วิ่งออกมาดึกดึกดื่นๆแบบนี้ได้ยังไง เกิดทาซานเป็นอะไรขึ้นมาพี่แฟรงค์อ่ะถูกตำรวจจับรู้ไหม ทาซานอย่าทำแบบนี้อีกได้เปล่า พี่ไม่อยากเห็นทาซานเป็นเด็กดื้อเลยพี่อยากให้น้องทาซานเป็นเด็กดี วันนั้นน่ะน้องทาซานไม่สบายจำไม่ได้หรอที่สลบอ่ะ แล้วก็ไข้ขึ้นอ่ะ
ลูก
เนี่ยเห็นไหมทาซานไม่นอนน้องดอกไม้ก็ไม่นอน เนี่ยน้องดอกไม้ก็เป็นห่วงทาซานเนี่ย ดึกดึกดื่นดื่นพี่แฟรงก์ก็ต้องวิ่งตามน้องทาซานเนี่ย ถ้าพี่แฟรงค์ไม่รักน้องทาซานพี่แฟรงค์ ไม่ตามหานะรู้เปล่า ใช่ เนี่ยน้องดอกไม้ก็เรียกกลับไปนอนเนี่ย เดซี่นอนนะปะ
ตานคิดถึงพ่อ
อะไรนะ
ตานคิดถึงพ่อ
ใช่ครับทาซานคิดถึงพ่อพี่แฟรงค์รู้ เพราะว่าพี่เอาทาซานมา 4-5 วันแล้ว เดี๋ยวไม่นานพี่แฟรงค์ก็ต้องไปเนี่ยต้องไปส่งพ่อน้องดอกไม้อีก เนี่ยเขาจะกลับไปสร้างที่พักเขาเนี่ย พี่แฟรงค์เหนื่อยมากเลยทาซานรู้เปล่าแต่ละวันเนี่ย ที่พี่แฟรงค์ไม่ได้แบบว่าถ่ายน้องทาซานเนี่ย พี่แฟรงค์เจ็บท้องพี่แฟรงค์ต้องไปหาหมอถ้าพี่แฟรงค์สุขภาพไม่ดีแล้วใครจะมาดูแลทาซานล่ะต่อไปอ่ะถ้าทาซานอยู่ในป่า ใครจะไปซื้อข้าวของให้ทาซานล่ะ
นั่นคือ
ใช่ไม่มี ทาซานอย่าดื้อได้ไหม พี่แฟรงค์ง่วงนอนมาก พรุ่งนี้พี่แฟรงค์ก็ต้องไปหาหมออีก ช่วงนี้พี่แฟรงค์สุขภาพไม่ดีนะทาซานพี่แฟรงค์ปวดท้องบ่อยมาก เนี่ย น้องดอกไม้ชี้เลยก็ไม่รู้เดนเอโดกีที่เดี๋ยว
แต่ตายังไม่อยากกลับบ้าน
กลับไปนอนไหม
ยังไม่มานอน
ยังไม่ง่วงนอนยังไม่อยากกลับบ้าน อยากนั่งตรงนี้
แต่นอนเต้น
นั่งเล่น นั่งเล่นอะไรดึกดึกดื่นดื่นแล้ว เนี่ยบ้านช่องเขาก็ปิดไฟกันหมดแล้วทาซานพาพี่แฟรงค์มาอยู่อะไรตรงดึกดึกดื่นดื่นเนี่ย เนี่ยน้องดอกไม้ก็ไอ้นี่ สงสารน้องดอกไม้บ้างสิน้องก็จะโดนยุงกัดนะเนี่ย น้องทาซานก็กินข้าวเสร็จแล้วอ่ะ โอ้ยทุกคนผม
เข้าใจแล้ว
เนี่ยตุ๊กแกร้องเนี่ยทาซานไม่กลัวเหรอ เนี่ย น้องดอกไม้กลัวเนี่ย ดอกไม้ง่วงนอนยังคะ ง่วงนอนไหม เนี่ยพี่ทาซานไม่ง่วงอ่ะ ทาซานไปยัง ไปยัง
ตาจานนั่งเดินต่อนะ
ทาซานนั่งเล่นก่อนนะ ไม่ได้ ทาซานน้องดอกไม้ง่วงแล้วอ่ะ ใจพี่แฟรงค์ปล่อยทาซานไว้คนเดียวก็ไม่ได้อ่ะ ใช่มันมืด เนี่ยดูน้องดอกไม้ดิ เนี่ยเที่ยงคืนแล้วนะทาซานรู้เปล่ามันดึกแล้ว ทาซานอยู่ในป่าทาซานไม่รู้หรอกว่ามันดึกอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้งุยงี้นะทุกคน เพราะว่าถ้าทาซานอ่ะอยู่ในป่าเนี่ยคือแบบถ้ามืดก็คือมืดสว่างอีกทีหนึ่งก็คือสว่างเลย เขาจะไม่รู้เวลานะครับ เนี่ย อยู่ๆเขาก็วิ่งออกมา โอ้โห กว่าผมจะรู้สึกตัว ดีนะผมเห็นแบบ
ตาจาน
น้องดอกไม้เล่นโทรศัพท์ผมก็เอะใจว่าทำไมน้องดอกไม้ไม่นอนสักที ผมก็ลุกไปดูทาซาน ทาซานไม่อยู่แล้ว
พี่เสียงบอกตาจานแล้ว มีตอนเช้า ตอนเที่ยงตอนเย็น ตอนตื่น
ใช่
ตาจานจำตั้ง
ใช่ พี่แฟรงค์สอนแล้ว ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็น ตอนกลางคืน ตอนเช้าเราต้องตื่น เนี่ยพี่แฟรงค์ โอ้โห คุยกับทาซานไม่ไหวเลย พี่แฟรงค์เริ่มจุกเสียดอีกแล้ว
ตา
ทาซานจะกลับบ้านยังอ่ะ ยังไม่อยากกลับ <sighs> พี่แฟรงค์ก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับทาซานเลย พี่แฟรงค์ก็เหนื่อยว่ะ วันนี้พี่แฟรงค์ก็ไปหาหมอมาแล้วรอบหนึ่ง พรุ่งนี้ก็พี่แฟรงค์ก็มีนัดส่องกล้องอีก น้องอาจจะไม่เข้าใจหรอกนะทุกคนว่าส่องกล้องเป็นไง เนื่องจากว่าวันนี้น้องแฟรงค์เนี่ยไปหาหมอมานะครับ
พี่แจงบอกวันนี้จะตามหมอ
ใช่ วันนี้พี่แฟรงค์บอกไปหาหมอ ผมไปหาหมอตั้งแต่เช้านะทุกคน ไปหาหมอแล้วก็ไปซักถามอาการนะครับ แล้วก็หมอเขาก็บอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย9 โมงเจอกันนะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปส่องกล้องนะ เพื่อดูอาการให้มันอยากรู้ว่าเป็นอะไร ผมจริงๆ
พี่แจงเป็นตา
พี่แฟรงค์ปวดท้องไงทาซาน ปวดท้องไม่รู้สาเหตุเลย เนี่ยทาซานก็หนีออกมา พี่แฟรงค์ก็ ต้องมาหาตามเนี่ย พี่แฟรงค์ก็ไม่ได้นอนพักผ่อนเลย พี่แฟรงค์รักทาซานนะ ทาซานก็ต้องรักพี่แฟรงค์ด้วยรู้เปล่า เดี๋ยวพี่แฟรงค์จะพาไปหาพ่อ ให้พี่แฟรงค์แบบว่า หายปวดท้องก่อนได้ไหม เพราะพี่แฟรงค์ปวดท้องหนักมากช่วงเนี้ย
นั่งเล่นก่อนนะ
นั่งเล่นก่อนนะ <laughs> ทุกคน จริงๆเรื่องสุขภาพเนี่ยผมไม่อยากบอกให้ น้องทาซานรู้หรอกนะ แต่บางทีอยากให้น้องเข้าใจว่าเราเนี่ย ปวดท้องมากนะ เราไม่ค่อยมีแรงนะ เราอยากให้ทาซานเนี่ยเข้าใจเราหน่อย เราต้องไปหาหมอ เราต้องการแรงที่จะนอนพักผ่อน แต่น้องก็ไม่เข้าใจ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรน้องหรอกตอนนี้ผมยังมีสุขภาพดีผมยังมีชีวิต ผมก็จะดูแลน้องทาซานเนาะให้ดีที่สุด
อาจารย์ไปหาหมอเสร็จแล้ว
ใช่ทาซานไปหาหมอเสร็จแล้ว
พี่แฟงทาตาย
ใช่พี่แฟรงค์พาไปทาซานไปหาหมอเสร็จแล้วเนี่ยตามพี่แฟรงค์ไปหาหมอทาซานก็ต้องอยู่บ้าน รู้ไหมอย่าดื้อ
ทำไมนั้น
เนี่ยน้องดอกไม้ก็ง่วงละ ไปยังอ่ะ ไปยัง เนี่ยน้องดอกไม้ก็ง่วงนอนแล้วเนี่ยไปยังทาซาน เนี่ยน้องดอกไม้ก็จะ นี่ละ ไปนะกลับกันดีกว่านะโอเคไหม ทาซานกลับไหม กี่หรอ กลับไหม โอเค
จะไปนอนนะ
ใช่ทาซานนะบอกตัวเองเถอะไม่ต้องบอกน้องดอกไม้หรอกว่ากลับไปนอนทาซานบอกตัวเองเถอะว่ากลับไปนอนนะ
จะกลับพรุ่งนี้
โอเค ทุกคนครับ
พี่ ลงมาหาอยู่ไหม
อะไรนะ
พี่ลงมาหาอยู่ไหม
พี่หลงเขาหลับเขานอนกันหมดแล้ว ทุกคนครับถ้ายังไงคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะพาน้องกลับนะผมง่วงมากเลยทุกคน ถ้ายังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะในการที่จะไป หาหมอพรุ่งนี้นะคลิปเนี้ยผมอาจจะ ปล่อยพรุ่งนี้เช้านะทุกคนเพราะว่า ผมเองก็ต้องไปหาหมอในวันนั้นเลยทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะทุกคน ให้ผมมีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะ ตอนนี้ขออนุญาตนะทุกคนครับขออนุญาตกลับไปนอนก่อนผมไม่ไหวจริงร่างกายเพลียมากวันนี้นั่งรถไกลมากทุกคนเขตตัวเมืองเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม